เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิม
เรามาเข้าโครงการ New You กันบ้างดีกว่านะคะ เมื่อ week ที่แล้วเนี่ยมีการร่วมกิจกรรมให้ทั้งผู้เข้ารอบทั้ง 6 ท่านเนี่ยทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ซึ่ง week นี้นะคะก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ ซึ่ง week นี้เราจะให้ทั้งผู้เข้าโครงการนี้ทั้ง 6 ท่านเนี่ยไปทำกิจกรรมประจนภัย Anti Fire ที่ศูนย์ฝึกอบรมดับเพลิง Anti Fire บางปะกงนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ที่จะเข้าไปทำกิจกรรมนี้ อยากรู้ว่าสนุกแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับทุกคนสำหรับภารกิจวันนี้ ผมรับรองว่ามันจะเป็นภารกิจที่ท้าทายที่สุดตั้งแต่ทุกคนเคยทำมาเลยนะครับ แล้วก็รับรองว่าไขมันของทุกคนเนี่ยจะถูกเผาผลาญอย่างแน่นอน
เพราะนอกจากที่เราจะมีการทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ ยังได้ในเรื่องของการช่วยสังคมด้วยในเรื่องของกิจกรรมนี้ ก่อนที่จะไปเริ่มกิจกรรมค่ะ เดี๋ยวจูนขอเช็คความพร้อมของแต่ละคนก่อน ของทีมดีเจภูมิพร้อมกันไหมคะ โอเค
ทีมคุณโบพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเผาผิวหนังกันเลยครับ
นะครับก่อนที่เราจะไปปฏิบัตินะครับ ผมคงต้องมาแนะนำในเรื่องของอุปกรณ์ที่เราต้องใช้กันก่อน เพื่อความปลอดภัยของพวกเรา
งั้นเดี๋ยวทีมงานด้านนอกก็นะครับเชิญผู้ประสบภัยของผมมาแล้วกันมาร่วมทีมนะครับในตรงนี้
ไหน ผายปอดครับผายปอด
ค่ะก็สวัสดีนะคะวันนี้สวัสดีน้องๆ New U3 นะคะรู้สึกแบบดีใจด้วยที่ได้ผ่านเข้ามาตรงนี้ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยพอเข้ามาก็แบบตั้งใจเคยอ้วนมา ตัวใหญ่มากตอนนี้เราก็เหลือแค่นี้ตั้งใจจริง
ขาให้ตั้งฉากตัวให้ตั้งฉาก
ครั้งเดียวในชีวิตสู้
โอ้
ท่านผู้ชมฮะความสนุกยังไม่ได้หมดแค่นี้ครับพรุ่งนี้เรายังติดตามนะฮะสาวๆทั้ง 6 คนนะครับที่ยังอบรมที่ศูนย์อบรมดับเพลิงอยู่ที่ Anti Fire ที่บางปะกงเนี่ยนะฮะนอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวตลอดทั้งแคมเปญของเราครับกับสาวๆ New You เนี่ยให้คุณได้เปลี่ยนลุคของคุณให้ดูดีขึ้นมีทิปในการลดน้ำหนักมากมายเลยจริงๆฮะติดตามกันตามที่อยู่ขึ้นให้ตรงนี้ Facebook ของเรานะครับท่านผู้ชมฮะร่วมแสดงความคิดเห็นได้แน่นอนครับว่าโครงการนี้ขอบคุณฮะโปรสลิมแล้วก็ช็อกโกเชฟติดตามได้สาวๆ New You ได้ที่โปรสลิมแล้วก็ช็อกโกเชฟทาง Facebook ได้ด้วยฮะ